ในวงการเกมญี่ปุ่นออนไลน์นะครับ เคยเกิดเหตุการณ์ดราม่าครั้งหนึ่งที่มีเกมออนไลน์เกมหนึ่งอ่ะปิดให้บริการโดยให้เหตุผลว่า maintain ข้อมูลผิดพลาด จนทำให้ข้อมูลหายทั้งหมด ซึ่งเกมนั้นน่ะก็มีชื่อว่า M2 Shinko Kitan ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่ในระดับเกมออนไลน์เท่านั้นนะ แต่แม้แต่วงการเกมกาชาเกมอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ๆมีประกาศว่าจะปิด maintain ฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ ผู้คนชาวเน็ตญี่ปุ่นหลายๆคนน่ะก็มักจะเริ่มพูดกันแล้วว่าเฮ้ย ที่มันปิด maintain ไปเนี่ย จะข้อมูลหายเหมือนเกม M ทู หรือเปล่าวะ ไม่ก็ เฮ้ย จะเกิดเหตุการณ์ M ทู นั่นอีกไหมวะ คือเรียกว่ามันดังมาก จนแทบจะกลายเป็นเหมือนคำพูดมีม ที่ชาวเน็ตญี่ปุ่นในช่วงนั้นใช้กันเยอะเลย เพราะงั้นเราก็มาดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงกันบ้าง โดยแต่แรกนะครับ ก่อนที่จะมาถึงเกมที่เราจะพูดถึงกันเนี่ย มันเคยมีเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มีชื่อว่า M ทู Shinko Enki เคยเปิดให้บริการเมื่อปี สองพันห้า โดยบริษัทที่มีชื่อว่า Gainax มาก่อน จากนั้นนะพอผ่านไป สาม ปีมาในปี สองพันแปด เกมนี้ก็ถูกยุติให้บริการ เนื่องมาจากมีการปรับโครงสร้างธุรกิจของบริษัท Gainax และต่อมาในปี สองพันสิบ นะครับ บริษัทที่มีชื่อว่า Sankando ก็เข้ามารับช่วงต่อ แล้วก็นำเกมเนี้ยมาปรับปรุงส่วนต่างๆ แล้วก็ release ในรูปแบบใหม่อีกครั้ง ในชื่อ M ทู Shinko Kitan บนเว็บไซต์เกมออนไลน์ที่มีชื่อว่า Han Game โดยสำหรับตัวเกม M ทู Shinko Kitan เนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดเด่นตรงที่เป็นโลกที่ผสมผสานทั้งดาบเวทมนต์ แล้วก็วิทยาศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน และผู้เล่นเนี่ยจะสามารถออกผจญภัยไปในโลกแฟนตาซี แถมยังมีระบบต่อสู้ด้วยหุ่นยนต์ยักษ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของเกมนี้เลยด้วย ลายเส้นและก็บรรยากาศโดยรวมเนี่ยก็ค่อนข้างสดใส แล้วก็ดูมีความเป็นป๊อปอยู่พอสมควร ซึ่งอันที่จริงเกมเนี้ยต้นกำเนิดมันมาจากไต้หวัน และญี่ปุ่นเนี่ยก็ซื้อลิขสิทธิ์มาจัดการต่อ ทีนี้หลังจากที่เปิดบริการไปได้สักพักหนึ่งนะฮะ เกมมันก็ดำเนินมาได้ปกติเรื่อยๆนะ แต่แล้วความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบเอ็ด เพราะจู่ๆเนี่ยก็มีการประกาศว่าเซิร์ฟเวอร์เกิดปัญหาร้ายแรงทำให้ต้องปิดเข้าสู่การ maintenance ฉุกเฉิน อย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาก็ผ่านไปนานมาก แต่การ maintenance เนี่ยก็ยังไม่เสร็จสักที จนกระทั่งวันที่ สิบ พฤศจิกายนในเดือนถัดมา ฮันเกม เจ้าของเว็บไซต์ที่ให้บริการเกมเนี้ยก็ได้ออกมาประกาศดังนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ให้การสนับสนุนเกม M ทู Shinko Kitan มาโดยตลอดนะครับ ในครั้งนี้ทางเรามีเรื่องที่จำเป็นต้องแจ้งให้ผู้เล่นทุกคนทราบ เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบเอ็ด เวลา สองทุ่ม ได้เกิดข้อบกพร่องร้ายแรงขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์ จึงได้ทำการปิดเกมเพื่อ maintenance แบบฉุกเฉิน พวกเราได้พยายามปรับแก้ และหาทางกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ร่วมกับบริษัทซันคันโด แต่เนื่องจากการกู้คืนข้อมูลเป็นไปได้ยากมาก จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง ที่เราจำเป็นต้องตัดสินใจยุติให้บริการเกมนี้ ดังนั้นแม้จะเป็นการแจ้งอย่างกระทันหัน แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด เราจะขอยุติการให้บริการเกม M ทู Shinko Kitan ครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆแบบใส่อารมณ์หน่อยนะครับ ก็ประมาณว่า เออพอดีเราเนี่ยมีเรื่องต้องแจ้งให้ทราบนะ เซิร์ฟเวอร์กูอะตายแล้วเว้ย maintain แล้วก็ไม่ฟื้น ข้อมูล backup ก็ไม่มี ก็เลยต้องปิดเกมในวันนี้เลย วันนี้พวกมึงอ่านข้อความนี้นี่แหละ โทษทีนะ bye ซึ่งอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการเกมออนไลน์ญี่ปุ่นเลย แล้วพอบวกกับข้อความที่เต็มไปด้วยความลนลานของทีมงานน่ะ ก็เลยทำให้ไอเกม M2 เนี่ย ก็ถูกตั้งชื่อว่าให้เป็นเกมอ่ะที่ต้องปิดให้บริการไปเพราะ maintain ล้มเหลว แล้วมันก็ได้กลายเป็นประเด็นล้อเลียนเฮฮาอย่างกว้างขวาง จนกลายเป็นเหมือนงานเทศกาลไปทั่วอินเทอร์เน็ตเว็บบอร์ดต่างๆของชาวเน็ตญี่ปุ่นไปเลยในตอนนั้น ทีนี้พอประกาศนี้ออกมานะครับ มันก็ดูเหมือนว่าไอเกม M2 เนี่ยคงจะจบสิ้นไปแล้ว แต่กลายเป็นว่าพอวันถัดมาก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน บริษัทซันคันโดซึ่งเป็นผู้ดูแลเกมนี้เนี่ยก็ออกมาประกาศในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของตัวเองว่า ข้อมูลเกมและบัญชีทั้งหมดเนี่ยถูกเก็บรักษาไว้อย่างถูกต้อง และเมื่อกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง จะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ต่อได้ทั้งหมด เอ้า ทีนี้ก็งงเลยสิ เพราะฮันเกมอ่ะเพิ่งออกมาบอกว่าเลิกให้บริการไปแล้วเพราะ maintain ล้มเหลว แต่บริษัทซันคันโดที่ดูแลเกมเนี่ยดันบอกว่าข้อมูลยังอยู่ดี เดี๋ยวถ้าเกิด maintain เสร็จเนี่ยจะกลับมาให้บริการต่อ ด้วยเหตุนี้นะครับ ก็เลยมีประกาศอีกอันจากฮันเกมที่รีบออกมาบอกในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันเดียวกันว่า ก่อนอื่นเนี่ยทางเราต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งในประกาศล่าสุดครับ ในนั้นเนี่ยมีการใช้ถ้อยคำที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และก็สร้างความกังวลแก่ลูกค้าทุกท่าน เพื่อหาทางกลับมาเปิดบริการอีกครั้ง ทางเราจึงได้พยายามหาทางปรึกษาหารือกับบริษัทซันคันโด แต่การติดต่อกับบริษัทซันคันโดนั้นทำได้ยากมาก และเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด จู่ๆ บริษัทซันคันโดก็ได้ประกาศพักให้บริการชั่วคราว ผ่านทางเว็บไซต์ทางการของพวกเขา ทางฝั่งบริษัทฮันเกมของพวกเรา เพื่อไม่ให้ลูกค้าได้รับความเดือดร้อน จึงได้ตัดสินแจ้งยุติการให้บริการไปก่อน แต่เนื่องจากในเว็บไซต์ทางการของบริษัทซันคันโดได้ระบุไว้ว่า ข้อมูลเกมเก็บไว้ทั้งหมด ดังนั้นเราจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อีกครั้ง และเมื่อได้ข้อสรุปแล้ว จะรายงานพร้อมทั้งแนวทางในอนาคตให้ลูกค้าทราบครับ สรุปนะครับก็คือฮันเกมเนี่ยตั้งแต่แรกอ่ะไม่เข้าใจสถานการณ์อะไรเลย เรื่อง maintain ล้มเหลวนั้นเป็นจริงหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเซิร์ฟเวอร์ล่มอ่ะฮันเกมก็ไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากบริษัทซันคันโดเลย ติดต่อไปหาก็ไม่ได้ซันคันโดเนี่ยปิดเซิร์ฟเวอร์เองเออเองทั้งหมดเลยฮันเกมนะครับก็เลยเริ่มจนมุม ก็เลยลองเข้าไปดูเว็บไซต์ทางการของบริษัทซันคันโดปรากฏว่ามีคำว่าหยุดให้บริการชั่วคราวโผล่อยู่ ด้วยความตกใจของฮันเกมเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าการให้บริการคงดำเนินต่อไปได้ยาก จึงเลือกปิดให้บริการลงไปเลย ซึ่งนั่นก็คือประกาศฉบับแรกเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน และทีเนี้ยพอซันคันโดออกมาประกาศในเว็บตัวเองว่าข้อมูลยังอยู่ครบครับ ถ้าซ่อมเสร็จเดี๋ยวกลับมาเล่นต่อได้เนี่ยฮันเกมก็ซวยสิเพราะเพิ่งประกาศไปว่าปิดให้บริการไปแล้ว เพื่อจะได้หาทางลงให้เรื่องมันจบลงสวยๆ ดันถูกซันคันโดเนี่ยมาพลิกกลับซะอย่างนั้น และถึงจะพยายามแค่ไหนนะครับฮันเกมเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อซันคันโดได้อยู่ดี และในวันเดียวกันนั้นอีกอ่ะฮันเกมก็ออกมาประกาศอัปเดตอีกฉบับว่าขณะนี้ทางบริษัทซันคันโดกำลังตรวจสอบหาสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกมหยุดชั่วคราวอยู่และเมื่อมีข้อเท็จจริงใหม่ยืนยันได้แล้วเราจะรีบแจ้งรายละเอียดแก่ลูกค้าทุกท่านเป็นระยะระยะนอกจากนี้สำหรับเกมอีกเกมหนึ่งที่บริษัทซันคันโดเป็นผู้ให้บริการอย่างเกมที่มีชื่อว่าศัตรูการ์เด้นนีโอขณะนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติต่อจากนี้ฮันเกมจะทำการทบทวนบริการที่ให้ความร่วมมือกับพันธมิตรอย่างรอบคอบและก็พยายามจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้อีกครับก็คือตอนนี้นะครับมันถึงขั้นที่ฮันเกมเนี่ยเริ่มเป็นห่วงแล้วว่าไอ้ซันคันโดเนี่ยมันยังเป็นตายร้ายดีอยู่หรือไม่ก็เลยถึงขั้นไปตรวจสอบว่าเกมศัตรูการ์เด้นที่ซันคันโดให้บริการเนี่ยยังเปิดทำการอยู่ไหมซึ่งก็ยืนยันได้ว่ายัง run อยู่จริงแต่การที่ฮันเกมต้องออกมาประกาศแบบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยในวันเดียวกับประกาศก่อนหน้านั้นน่ะก็เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขากำลังลนลานเป็นอย่างมากซึ่งจากลำดับเหตุการณ์นี้นะครับดูท่าว่าฮันเกมเนี่ยน่าจะถล่มไปทั้งโทรศัพท์แล้วก็อีเมลใส่ซันคันโดแบบรัวๆเลยก็ว่าได้ไม่แน่นะอาจจะถึงขั้นบุกไปที่สำนักงานใหญ่ของซันคันโดเลยด้วยซ้ำและด้วยแรงกดดันจากฮันเกมนะครับในที่สุดเนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มขยับเพราะซันคันโดที่ตัดขาดการติดต่อกับฮันเกมมาโดยตลอดอ่ะในที่สุดอ่ะเขาก็ยอมเปิดประตูถ้ำออกมาสักทีโดยในวันเดียวกันนั้นน่ะก็คือวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับประกาศของซันคันโดเนี่ยก็ถูกอัปเดตอีกครั้งโดยเขาได้บอกว่าขณะนี้บริษัทซันคันโดกำลังดำเนินการเจรจาเพื่อโอนสิทธิการให้บริการเกม M2 ชินโคคิตันไปยังบริษัทอื่นสำหรับการรับช่วงต่อในปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับสองบริษัทแต่จนกว่าจะหาบริษัทที่รับโอนสิทธิ์ได้บริการจะคงอยู่ในสถานะหยุดชั่วคราวตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้สำหรับข้อมูลของผู้เล่นนั้นทางเรายืนยันว่าจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างถูกต้องและหากสามารถกลับมาเปิดบริการได้ข้อมูลบัญชีและตัวละครทั้งหมดเนี่ยจะถูกโอนแล้วก็ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามหากการเจรจาดังกล่าวไม่สามารถบรรลุผลได้ภายในสิ้นเดือนธันวาคม สองพันสิบเอ็ด เราจะตัดสินใจยุติการให้บริการเกม M2 นี้โดยเห็นว่าการให้ลูกค้ารอคอยต่อไปจะสร้างความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นหรือก็คือแท้จริงแล้วนะครับที่ซันคันโดหยุดให้บริการ M2 นั้นน่ะก็เพื่อจะหาทางโอนสิทธิ์การให้บริการไปยังบริษัทอื่นนั่นเองส่วนไอ้เรื่อง maintain ฉุกเฉินอะไรนั่นน่ะเป็นแค่ข้ออ้างเฉยๆผลที่ตามมาก็คือความน่าเชื่อถือของซันคันโดเนี่ยดิ่งลงเหวเลยแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าข้อมูลของผู้เล่นยังปลอดภัยอยู่ฮันเกมนะครับก็เลยออกมาประกาศว่าจากประกาศของบริษัทซันคันโดที่ได้ชี้แจงออกมาทางฮันเกมเองก็จะขอระงับการให้บริการเกมนี้ไปจนกว่าจะหาบริษัทที่รับช่วงต่อการดำเนินการต่อได้เช่นกันและหากในที่สุดการให้บริการของบริษัทซันคันโดต้องสิ้นสุดลงจริงๆแม้จะน่าเสียดายแต่ทางฮันเกมก็จำเป็นต้องประกาศยุติการให้บริการไปด้วยเช่นกัน ภายในช่วงเวลาถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันสิบเอ็ด จะมีการอัปเดตความคืบหน้าของการเจรจา และก็สถานการณ์ของบริษัทซันคันโดผ่านประกาศของฮันเกม ให้ผู้เล่นทราบทุกวันอังคารและก็วันศุกร์ ทางเราต้องขออภัยอย่างสุดซึ้ง ที่ทำให้ลูกค้าที่ใช้บริการต้องเกิดความกังวลใจครับ ซึ่งพออ่านแบบนี้นะครับ ก็คือฮันเกมเนี่ยน่าจะทั้งดีใจสุดๆ แล้วก็โกรธสุดๆเลย ที่ในที่สุดเนี่ยก็ติดต่อกับซันคันโดได้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับปลดปล่อยสิ่งที่ค้างคามาตลอด โดยออกมาสัญญาว่าจะมีการอัปเดตข่าวสารให้ผู้เล่นทุกวันอังคารและก็ศุกร์อย่างสม่ำเสมอ คงเป็นเพราะว่าฮันเกมเนี่ยอยากจะเน้นย้ำกับซันคันโดอย่างแรงเลยว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะโว้ยอีเวน ทีนี้พอกาลเวลาผ่านไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับซันคันโดเนี่ยก็ได้ทำการเจรจาไปกับบริษัทสามแห่ง เพื่อให้เป็นผู้รับช่วงต่อให้ แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆที่เป็นรูปธรรมเลย แล้วก็เนื่องจากในประกาศที่ออกมาเนี่ยไม่มีรายละเอียดของเนื้อหาการเจรจา เราก็เลยไม่รู้ว่ามันติดขัดตรงไหนกันแน่ แต่จากการที่มีเพียงคำพูดซ้ำๆว่ามีการติดต่อผ่านทางโทรศัพท์และก็อีเมลแล้ว มันก็ทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีฝ่ายไหนเนี่ยจริงจังกับเรื่องนี้เลย คือถ้าเกิดไม่มีการนั่งประชุมเผชิญหน้ากันอย่างจริงจังแล้วอ่ะไอการจะโอนสิทธิ์การให้บริการเกมออนไลน์ภายในเวลาแค่หนึ่งเดือนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว และในที่สุดนะครับฮันเกมเนี่ยก็พอจะอ่านสถานการณ์ออก แล้วก็ไม่รอให้ถึงเส้นตายปลายเดือนธันวาคม พวกเขาเนี่ยก็เรียกซันคันโดมาพูดคุยโดยตรง โดยการเจรจาครั้งนั้นน่ะแม้จะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด แต่เมื่อดูจากประกาศในภายหลังแล้วอ่ะก็คาดได้ว่าน่าจะได้ข้อสรุปประมาณว่า จากนี้ไปเนี่ยก็ให้ซันคันโดะไปเจรจากับทีมพัฒนาต้นทางที่ไต้หวันให้ชัดเจน ว่าจะเอายังไงต่อดีซันคันโดนะครับที่ตอนแรกทำใจแข็งถึงขั้นกล้าเมินยักษ์ใหญ่อย่างฮันเกมไปเฉยๆเนี่ยพอมาถึงจุดเนี้ยก็ต้องกลายเป็นฝ่ายทำตามคำสั่งของฮันเกมแบบหมดรูป ดูท่าว่าน่าจะโดนหนักไปพอสมควรเลยทีเดียวนะ และแล้ววันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่เป็นวันชี้ชะตานะครับ ประกาศเนี่ยก็ได้รับการอัปเดตเป็นครั้งสุดท้าย โดยมีเนื้อหาว่าบริษัทซันคันโดเนี่ยได้พยายามติดต่อกับหลายบริษัทเพื่อหาผู้ที่จะมารับช่วงต่อข้อมูลของลูกค้าต่อไป อย่างไรก็ตาม จากผลการหารือระหว่างบริษัทซันคันโดและก็อินเตอร์เซิร์ฟผู้พัฒนาเกม M2 จากไต้หวัน ก็เป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง ที่ได้มีการตัดสินใจอย่างกระทันหัน ที่จะยุติการให้บริการในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้ตั้งแต่นี้ไปบริษัทซันคันโดเนี่ยจะไม่สามารถเกี่ยวข้องกับการโอนสิทธิ์การให้บริการเกม M2 ได้อีกต่อไป และก็เป็นที่น่าเสียใจอย่างมากที่พร้อมกันนี้ การให้บริการเกม M2 เนี่ยก็ต้องยุติลงด้วยสำหรับลูกค้าทุกท่านที่รอคอยการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้ง ที่ต้องแจ้งข่าวอันน่าเจ็บปวดเช่นนี้ครับ สรุปนะครับก็คือ M2 เนี่ยก็ถูกตัดสินใจยุติการให้บริการลง โดยไม่รอถึงเส้นตายที่ตั้งไว้ และแล้วความวุ่นวายที่เกิดจากความเข้าใจผิดอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ ก็ปิดฉากลงด้วยการที่เกม M2 เนี่ยปิดตัวลง และบริษัทซันคันโดเนี่ยก็หนีหายไปกลางทางเลย และเนี่ยก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเหตุการณ์ maintain ล้มเหลวในโลกเกมออนไลน์ของญี่ปุ่น แต่ทว่าเรื่องราวมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นน่ะไอ้กระแสความวุ่นวายจากเหตุการณ์ maintain ล้มเหลวเนี่ยก็ยังไม่จางหาย คุณฮาเซกาวะ ซึ่งเขาเคยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการของซันคันโด แล้วก็ยังเป็น game master ของ M2 อ่ะมาตั้งแต่สมัย Gainax เลยเนี่ย ก็ได้ออกมาเขียนในบล็อกส่วนตัวถึงเหตุผลจริงๆว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยสิ่งที่คุณฮาเซกาวะเขียนไว้นะครับ มันก็แสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดของเขามาก โดยเขาเล่าว่าจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งบริษัทซันคันโดเนี่ยมาจากการที่เขาอ่ะได้รับการติดต่อจากเพื่อนร่วมงานเก่าสองคน ซึ่งพวกเขาอ่ะก็ชวนมาทำธุรกิจเกมออนไลน์ด้วยกัน เนื้อหาธุรกิจที่วางไว้ตอนก่อตั้งก็คือ รับช่วงต่อเกมออนไลน์ที่ปิดไปแล้วหรือกำลังจะปิดมาบริหารต่อด้วยต้นทุนต่ำ แม้จะไม่ใช่ธุรกิจที่ดังเปรี้ยง แต่ถ้าเกิดไม่โลภมากเกินไป ก็จะเป็นโมเดลที่มั่นคง และก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ไม่มุ่งหวังการเข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่ต้องการทำธุรกิจที่มั่นคง สอดคล้องกับอุดมการณ์ของบริษัท คุณฮาเซกาวะเนี่ยก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ จึงได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาร่วมกับอีกสองคนรวมกันเป็นสามคน โดยก่อนหน้านั้นนะครับคุณฮาเซกาวะเนี่ยเขาก็เป็น game master ของเกม M2 มาตั้งแต่สมัย Gainax ดูแลตั้งแต่ปี สองพันสี่-สองพันห้า แล้ว ไอที่ใช้ชื่อ M2 ชินโคเอนกินั่นแหละ แต่ทีนี้เนื่องจากตอนที่เกมเนี้ยเริ่มเปิดให้บริการในญี่ปุ่นนั้นนะครับ เกมเนี้ยก็ได้ปิดให้บริการไปแล้วที่ไต้หวันทำให้แทบไม่มีทรัพยากรด้านการพัฒนาส่งมาให้เลย และท่ามกลางสภาพแบบนั้นน่ะ เกมก็ยังคงถูกฝืนให้บริการต่อไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องปิดตัวลงจากการปรับโครงสร้างธุรกิจของ Gainax อย่างที่เล่าไปตอนแรกสุด และด้วยความผูกพันกับเกมนี้ของคุณฮาเซกาวะนะครับ เขาก็เลยให้บริษัทใหม่ของตัวเองเนี่ยพยายามจะเอาไอ้เกม M2 เนี่ยกลับมาให้บริการในญี่ปุ่นอีกครั้งในชื่อใหม่ก็คือชินโคคิตันนั่นเอง แต่ทว่าในช่วงที่กำลังเตรียมเปิดให้บริการเกม M2 ชินโคคิตันนี่นะครับ อยู่ๆทิศทางของบริษัทซันคันโดเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน จู่ๆเนี่ยก็เริ่มหันไปมุ่งหาซื้อเกมใหม่ๆ เข้ามามากขึ้น มุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ หรือแม้กระทั่งพิจารณารับเงินทุนจากกองทุนการลงทุน กลายเป็นการขยายกิจการครั้งใหญ่ และพอมีนักลงทุนเข้ามาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของบริษัทก็จะกลายเป็นการเพิ่มยอดขาย และก็การขยายธุรกิจ ซึ่งในเชิงบริหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากและก็เสี่ยงสูง คุณฮาเซกาวะเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเส้นทางการขยายตัวแบบรวดเร็วเช่นนี้ แต่เพราะกรรมการอีกสองคนที่เหลือซึ่งก็คือเพื่อนเขาเนี่ยนะฮะเป็นผู้กำหนดทิศทางหลักทำให้ความเห็นของเขาเนี่ยไม่สามารถผ่านได้เลย จากนั้นซันคันโดเนี่ยก็ได้รับเงินลงทุนจากบริษัทลงทุนมามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเยน แต่กลับใช้หมดภายในเวลาเพียงแค่หนึ่งปี และในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเอ็ด บริษัทก็ประสบภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงิน แล้วก็ทำให้การเงินของบริษัทเนี่ยทรุดหนักลง จนไม่สามารถดำเนินการให้บริการเกม M2 ต่อไปได้อีก จึงนำไปสู่การปิดให้บริการในที่สุด สรุปนะครับก็คือไอ้ที่ประกาศว่ามีปัญหาทางเทคนิคเลยต้องปิดนั่นน่ะ ความจริงแล้วอ่ะเหตุผลที่แท้จริงก็คือปัญหาทางการเงินต่างหาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยโดยพื้นฐานของเกมออนไลน์อ่ะข้อมูลทั้งหมดก็จะมีการ backup ไว้อยู่เสมอ ดังนั้นโอกาสที่ข้อมูลทั้งหมดจะหายไปแบบกระทันหันจนไม่สามารถกู้คืนได้ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นน่ะก็สามารถใช้วิธีที่เรียกว่า rollback หรือก็คือการย้อนระบบกลับไปยังสถานะก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาขึ้น แล้วก็เปิดให้บริการต่อได้ ซึ่งก็เป็นวิธีที่ใครๆก็ทำทั่วไป ยิ่งไปกว่านั้นน่ะเกมอื่นๆที่บริษัทนี้ดูแลอยู่เนี่ยก็ปิดบริการในช่วงเวลาเดียวกันด้วย ดังนั้นถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยแบบชัดเจน แต่ก็คงต้องบอกว่าการปิดให้บริการ M2 ครั้งนั้นน่ะเกิดจากปัญหาของบริษัทเองมากกว่าจะเป็นปัญหาทางเทคนิค ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเกมนี้มันอวสานไปเลยไหม คือจริงๆแล้วหลังจากที่ฮันเกมประกาศตอนนั้นน่ะมันก็ถูกปิดบริการไปแล้วจริงๆนะครับ แต่หลังจากนั้นนะฮะตอนที่คุณฮาเซกาวะลาออกจากบริษัทซันคันโดเขาอ่ะก็ออกไปก่อตั้งบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่าชิฟฟอนแล้วก็เข้าเจรจากับอินเตอร์เซิร์ฟผู้พัฒนาต้นทางจากไต้หวันอีกครั้ง และด้วยความที่คุณฮาเซกาวะนะครับเป็นคนที่คอยเฝ้ามองแล้วก็ผูกพันกับการให้บริการ M2 ในญี่ปุ่นมาโดยตลอด ความไว้วางใจที่อินเตอร์เซิร์ฟมีให้แก่เขาเนี่ยก็สูงเป็นพิเศษ และในที่สุดคุณฮาเซกาวะเนี่ยก็ได้ทำการนำเกมกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในปี สองพันสิบสอง ภายใต้ชื่อใหม่ว่า M2 Shinko Tenshoden แล้วก็สานต่อให้บริการต่อมา โดยสิ่งที่น่าทึ่งสำหรับเกมใหม่หน้าเก่าอันนี้นะครับ ก็คือมันยังคงเปิดให้บริการมาจนถึงทุกวันนี้เลยด้วย ซึ่งถ้าเกิดมองว่าเกมนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ก็นับว่าเป็นเกมออนไลน์ที่มีอายุยืนยาวมากๆเลยทีเดียวนะ นอกจากนี้บริษัทชิฟฟอนเนี่ยนะฮะ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะดูแลแค่เกมนี้เพียงเกมเดียวเลย มาตลอดกว่า สิบ ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา ยาวนานกว่า สอง เวอร์ชันก่อนหน้าเสียอีก แสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะยึดหลักการบริหารที่มั่นคงแล้วก็รอบคอบ โดยเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตแน่ๆ เพราะในขณะที่เกมออนไลน์ส่วนมากนะครับ มักจะเปิดไปได้เพียงไม่กี่ปีก็ต้องปิดตัวลง แต่ M2 เนี่ยกลับสามารถดำเนินต่อมาได้อย่างยาวนาน แม้จะมีช่วงหยุดให้บริการอยู่บ้าง จนเป็นเรื่องอื้อฉาวใหญ่โตนั่น แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่โชคดี และก็มีความพิเศษมากเลยทีเดียว ที่ก้าวข้ามผ่านจุดเหล่านั้นมาได้